เรามาชิมวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนสิคะว่าจะน่าทานแค่ไหน สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีกะทิมะพร้าวค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายผงวุ้น แล้วก็มะพร้าวแล้วก็ใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรามาผ่ามะพร้าวนะคะ เราจะกรองเอาน้ำมะพร้าวนะคะ เราจะขูดเอาเนื้อมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องทำหนานะคะทำบางๆค่ะ ทำกันเลยนะคะนำหัวกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปในหม้อแล้วก็ใส่ ผงวุ้นลงไปค่ะ ผงวุ้นนี่2ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราจะพักไว้10นาทีค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำหม้อกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะมาตั้งไฟค่ะแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าผงวุ้นจะ ละลายค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะน้ำตาลทรายนี่4ช้อนตวงนี่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ วันนี้ครัวแม่เก๋จะใช้แม่พิมพ์พลาสติกนะคะที่เป็นแม่พิมพ์ดอกกุหลาบค่ะ ตอนตั้งกะทิลืมบอกไปว่าลืมใส่เกลือค่ะใส่เกลือด้วยนะคะ1ช้อนเดี๋ยวเราตัก กะทิลงในแม่พิมพ์เลยนะคะ ไม่ต้องตักเยอะนะคะแค่ค่อนก้นก็พอค่ะ เราจะพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดในส่วนของใบนะคะ เรามาล้างทำความสะอาดใบเตยก่อนนะคะก่อนที่จะนำไปหั่นค่ะ เรามาหั่นใบเตยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะประมาณนี้ค่ะ เรามาต้มใบเตยกันนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนค่ะก็นำใบเตยที่เราหั่นไว้ลงไปต้มค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะต้มแค่ใบเตยสลบก็พอค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเราจะตักพักให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเราก็นำใบเตยที่เราต้มไว้นะคะ ลงมาในเครื่องปั่นค่ะแล้วเราก็เทน้ำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปในใบเตยค่ะเปิดเครื่องปั่นเลยนะคะคราวนี้ แล้วเราก็เท ใบเตยที่เราปั่นนะคะลงไปในชามค่ะ ใช้ผ้าขาวกรองก่อนนะคะเราจะกรองเอาน้ำมันค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะผงวุ้นนี่2ช้อนค่ะคนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำหม้อที่เราทำวุ้นใบเตยไว้นะคะมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะน้ำ4ช้อนค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวที่เรา หั่นไว้ลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเราจะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะเราได้วุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหยอดลงแม่พิมพ์ค่ะพอวุ้นเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ที่มีฟองอากาศขึ้นมาเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะจิ้มค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ค่ะพอวุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนเราเย็นแล้วก็เดี๋ยวเรามาหยอดลงแม่พิมพ์นะคะแล้วหยอดให้ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดในส่วนของใบค่ะ เราจะพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนนะคะ ค่ะเมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะจิ้มให้ฟองอากาศออกค่ะ เมื่อวุ้นเราแข็งตัวเดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง วุ้นมะพร้าวน่าทานมากแล้วค่ะ ข้างบนกะทิข้างล่างใบเตยค่ะ เขียวสดใสค่ะสวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูในส่วนของใบนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สวยมากเลยค่ะ เราก็ได้วุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนที่หอมและน่าทานมากๆค่ะที่ทำแบบง่ายๆแต่ได้ความอร่อยถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ